สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Health Addict จะพาทุกคนมาเล่นกอล์ฟในแบบฉบับของคนที่ไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อน มาดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นกอล์ฟได้ไหมคะ กับที่นี่เลย TopGolf Thailand โอเคค่ะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนมาเนี่ยเราก็ทำการจองไว้ตั้งแต่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลงทะเบียนกันค่ะ
สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลองตีกอล์ฟครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าที่นี่เขามีพนักงานคอยให้คำแนะนำและที่สำคัญคือมีโค้ชเข้ามาสอนเราในเบื้องต้นด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นเนาะอย่างฟ้าเนี่ยก็มีโค้ชมาคอยสอนนะคะ ว่าจับไม้ยังไงเราจะต้องเหวี่ยงไม้ยังไงนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปฝึกด้วยตัวเองนะคะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวกล้ามเนื้อของเราก็จะจำวงสวิงของเราได้เองนะคะ
ตอนแรกที่ดูมานะคะ ก็คิดว่าหลุมเนี่ยมันจะแบบใกล้ๆนะ แต่นี่คือแบบโอ้โหไกลมากเลยนะคะ ดูแบบว่าท้าทายความสามารถเรามากเลยนะ ไม่รู้วันนี้จะตกหลุมไหนบ้างนะคะ
นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ Topgolf เนี่ยเขามีอุปกรณ์ให้เลือกชนิดที่แบบว่าครบครันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นหัวไม้ทุกแบบนะคะ แล้วก็น้ำหนักไม้มีแบบไม้หนักไม้เบานะคะ เรียกได้ว่าเลือกใช้ตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ และนอกจากเกม Dice เก็บคะแนนแล้วนะคะ ยังมีอีกเกมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วสนุกมาก นั่นก็คือเกม Angry Bird นั่นเอง คือเกมที่เราเล่นในมือถือปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเอามาจำลองในสนามกอล์ฟ เวลาเราเล่นเนี่ยก็จะสามารถจอยกับเพื่อนได้นะคะ ใครที่มาปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยเรียกได้ว่าเกมนี้จอยแน่นอนค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตีกอล์ฟครั้งแรกของเรานะคะ เพียงแค่เราจะต้องทำให้กล้ามเนื้อของเรานะชินกับการเหวี่ยงไม้นะคะ ก็จะกะระยะได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มาตีครั้งแรกนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปว่าจะต้องตีให้ลูกกอล์ฟเนี่ยลงหลุมอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีเกมต่างๆ มากมายนะคะ อย่าง Angry Bird เนี่ยก็สามารถตีลูกกอล์ฟนะคะ ให้ไปถล่มปราสาทได้นะคะ สามารถร่วมสนุกได้ทั้งแก๊งเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือว่ามาเป็นกลุ่มนะคะ ก็มีเกมให้เลือกมากมายนะคะ ใครที่ตีกอล์ฟไม่เป็นเนี่ยรับรองว่า enjoy ได้แน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ที่ top golf thailand dot com นะคะ แล้วก็มา enjoy กันแบบนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะคราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชม Health Addict Review ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย